สวัสดีครับปตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Robo จะพาฉันรวยนะครับใน EP ที่ 10 แล้ว คือเมื่อวานก็ว้าวแล้วเนาะสำหรับตัว ให้เงินทำงานนะครับ Robo จะพาฉันรวยก็เพิ่งรู้ว่า EP ที่ 10 แล้วนะ คือมันผ่านไปไวมากครับ ขึ้นเลข 2 หลักกันหมดแล้วนะครับ คือหลายคนเนี่ยบอกว่าผมทำคลิปทุกวันนี่จะไหวเหรอทำยังไงทำไมถึงได้ทุกวันใช่ไหมผมก็สงสัยครับ ผมทำมา 200 กว่าคลิปเนี่ยในปีนี้ ทำได้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ คือบางคนก็บอกว่าโอ้โหเก่งจังเลยทำได้ผมก็แบบเออเราก็ทำได้ยังไงวะเนี่ย คือเราก็พยายามอัดคลิปตอนกลางคืนเนาะบางทีก็หน้าง่วงๆแบบนี้บ้างนะครับ ก็ขออภัยด้วยถ้ามันดูไม่ตื่นเต้นเหมือนแบบว่าช่วงที่อัดตอนแบบตอนเช้าตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค วันนี้เรามาดู Robo จะพาฉันรวยใน EP ที่ 10 แล้วนะ ก็มาอัปเดตกันครับว่าเดือนกันยายนเป็นอย่างไรนะครับ ขอใบ้ให้ว่ารอบนี้ชนะแล้วครับรอบนี้ไม่ได้ชนะ benchmark นะครับ แต่ชนะพอร์ตให้เงินทำงานของผมเอง โอเค ไปดูรายละเอียดกันดีกว่า เพราะอะไรอย่างไรนะครับ เริ่มต้นนะครับ พอร์ต Robo จะพาฉันรวยยังมีเหมือนทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ อัปเดตล่าสุด 30 September กันยายนนะครับ ตัวแรกคือตราสารหนี้ครับ KT Fix 1 year 3 year นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวพยุงเรียกว่าพยุงพอร์ตแล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆในช่วงที่ผ่านมาครับ ก็ตัว NAV เนี่ยมันปรับตัวขึ้นได้ตลอดนะครับ ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆที่แบบโอ้โห เจอหุ้นไทยบ้างละอสังหาบ้างละ ทองคำบ้างละหุ้นต่างประเทศบ้างละจนเขาต้องเอาหุ้นไทยออกไปในช่วงที่ผ่านมานะครับ ซึ่งนั่นคือเหตุผลครับ เหตุผลที่ดีเลยเพราะว่าหุ้นไทยนี่ปรับตัวลดลงอย่างหนักเลยในช่วงที่ผ่านมานะครับ ภาพรวมนะครับตราสารหนี้อยู่ที่ประมาณ 17.6% ซึ่งมากกว่าที่ตัว SCB เขาแนะนำนะครับ ในส่วนของอสังหาริมทรัพย์นะครับเราก็โครงสร้างพื้นฐานตัว LH Prop Infra D ตัวนี้นะครับก็ปรับตัวลดลงอย่างที่เห็นเลยนะครับเหลือสัดส่วนอยู่ที่ 12.6% นะครับแล้วก็ในส่วนของทองคำSCB Gold H ก็มีการปรับตัวลดลงในเดือนนี้เหมือนกันนะครับเหลืออยู่ 9.8% รวมแล้วเนี่ย 22.5% นะครับซึ่งมันต่างจากที่ SCB เขาแนะนำนะครับนั่นคือ 25% มันมีส่วนต่างอยู่ที่ลบ 2.5 นะครับส่วนหุ้นต่างประเทศนะครับหุ้นไทยไม่มีแล้วน้องก็มีหุ้นต่างประเทศนะครับมี2ตัวหุ้น UGQG คือหุ้นโลกแล้วก็ U China นะครับทั้ง2ตัวก็มีการปรับลดลงนิดหน่อยนะครับแต่ภาพรวมยังผมว่ายังดูดีนะยังดูดีเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาจะเป็นแบบว่าวิ่งทรงๆนะครับสำหรับทั้งหุ้นจีนสำหรับทั้งหุ้นโลกมันก็จะวิ่งแบบสวิงขึ้นลงขึ้นลงนะครับแต่สุดท้ายภาพรวมครับพอร์ตติดลบแล้ว คือมูลค่าปัจจุบันเนี่ยมันเหลือ 8,975.52 แต่ว่าเงินลงทุนของผมคือ 9,000 บาทถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นเราติดลบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือภาพรวมของพอร์ต Robo จะพาฉันรวยนะครับก็ใครที่มีเหมือนกันแบบนี้ก็น่าจะสถานการณ์เดียวกันใครที่ลงนานกว่านี้นะครับจะยิ่งหนักกว่านี้เพราะว่ามันไปซื้อตอนยอดดอยกันนะครับใครที่เพิ่งเข้าอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลงอยู่ดีสรุปลงหมดแหละใครพอร์ตไม่แดงบ้าง ยกมือหน่อย <laughs> ช่วยบอกหน่อยนะครับพอร์ต Robo ใครไม่แดงมั่งแล้วก็ช่วยบอกด้วยว่าลงทุนมานานแค่ไหนแล้วหรือ DCA วันไหน นะครับเพื่อนๆจะได้ไปลอก <laughs> ไม่มีอะไรเลยคือจะได้ไปลอกครับว่า DCA วันไหนเนาะพอร์ตของผมนะครับเป็นพอร์ตที่เลือกรับความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงอัตราการแลกเปลี่ยนต่างประเทศด้วยนะครับใครที่ไม่ลงแบบนี้ก็อาจจะหน้าตาแบบสัดส่วนไม่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของผลตอบแทนนะครับอย่างที่บอกไปครับเราลงทุนทั้งหมด 9,000 บาทนะครับตั้งต้น 3,000 แล้วก็ลงทุนเพิ่ม 6,000 บาทในเดือนนี้ครับติดลบอยู่ที่ 187.35 บาทเรียกว่าเยอะครับเรียกว่าเยอะเลยทีเดียวเราก็ติดลบ 2.62% ถือว่าเยอะที่สุดตั้งแต่ผมลงทุนมาในเดือนที่ 6 จนถึงเดือนที่ 9 ไตรมาสนี้ตัวนี้ลงเยอะสุดนะครับประมาณนี้ลงกันแบบเศร้าใจ <laughs> เศร้าใจครับติดลบ 2.62 แต่ยังมีข้อดีนิดหนึ่งนะครับว่าผลรวมแล้วเนี่ยมันยังเป็นบวกอยู่ในเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็พอได้ละก็พอได้นะครับโอเคเราไปดูกันต่อครับว่าการลงทุนนะ ในเรื่องของ benchmark ที่เอามาเทียบเป็นอย่างไรนะครับภาพรวมไทย BMA 1 ปีถึง 3 ปีนะครับ government bond ก็คือว่าตราสารหนี้ที่เป็นพันธบัตรรัฐบาลนะครับอยู่ที่ 15% เนาะสัดส่วนก็ในเดือนนี้นะครับกับเดือนที่แล้วใกล้เคียงกันมากๆนะครับเรียกว่า 0% เลยทีเดียวนะครับ PF and Lead ครับอสังหาริมทรัพย์นะครับอยู่ที่ลบ 0.89% มีการปรับตัวลดลงนะครับ SETTRI ที่ไม่มีสัดส่วนเลยเนาะ 0% ลง 6.58 นี่คือจุดเปลี่ยนครับที่ทำให้มันชนะพอร์ตให้เงินทำงานเนาะ spoil ไว้ก่อนเลยนะครับ MSCI ACWI เป็นครั้งแรกในรอบ 3 เดือนเนาะที่ปรับตัวลดลง LBMA Gold ครับก็มีการปรับตัวลดลงเป็นครั้งแรกที่ลงหนักเหมือนกันแล้วก็ Benchmark ครับนี่เป็นครั้งแรกที่ Benchmark ติดลบเหมือนกันนะครับก็เรียกว่าเต็มที่เรียกว่าลงกันเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Robo ลบ 2.62 Benchmark ลบ 2.53 Robo ยังแพ้อยู่นิดหนึ่ง นะครับแพ้ 4 เดือนรวด 6 7 8 9 4 เดือนรวดนะครับแต่ก็ภาพรวมผมก็ happy แหละนะคือภาพรวมมันก็ยังดูแบบเป็นบวกนะครับ year to date มันก็ยังเป็นบวกแต่ว่าถ้าเทียบกับ benchmark มันก็แพ้แหละต้องยอมรับนะครับโอเคไปต่อนะครับเปรียบเทียบกับพอร์ตให้เงินทำงานบ้างคืออันนี้เน้นย้ำอีกครั้งนะครับมันเทียบกันตรงๆไม่ได้เพราะว่าการลงทุนมันคนละกลยุทธ์เลยนะครับพอร์ตให้เงินทำงานเป็นกลยุทธ์แบบเขาเรียกว่าเป็น core and satellite นะครับหลักก็คือว่าเรามีแผนการว่าเราจะเป็นการ DCA เราจะลงทุนในสินทรัพย์เน้น valuation คือเน้นคุณค่าของมันเน้นผลลัพธ์เนาะว่าเราอยากจะลงทุนเรายาวกับ satellite ครับเราจะปรับเปลี่ยนมันเป็นแบบ tactical analysis หรือว่า tactical allocation เราจะเปลี่ยนมันไปตาม tactic ของเราเช่นการขายการซื้ออย่างรวดเร็วและใช้แนวโน้มใช้ technical เป็นหลักไม่ได้ใช้ valuation หรือว่าไม่ได้มองภาพรวมเยอะคือเรามองและสัญญาณมาเราซื้อนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยมันมีการซื้อขายบ่อย นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมาเทียบกับ Robo ซึ่งเป็นการ DCA แล้วการ rebalance มันขึ้นอยู่กับ Robo เองนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเทียบกันตรงๆไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอร์ตการลงทุนไม่เหมือนกัน อันนั้นมีหุ้นหลายตัวด้วย อันนั้นมีทองคำที่เป็นออมด้วยไม่ใช่กองทุนนะครับ มันเลยอาจจะชนกันหมัดต่อหมัดไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่เทียบมาให้มันก็คือว่ามันคือการลงทุนของผมอะนะครับ ผมลง2กองจะได้ทุกคนก็จะได้รู้ว่าถ้าตัวเองไปคัดเองมันเป็นอย่างเงี้ย ถ้าตัวเองมาไว้ใจ Robo มันเป็นอย่างเงี้ย ก็ลองดู แต่ว่าถามว่ามันจะเป๊ะกับทุกคนไหมไม่หรอก คนเก่งๆมากกว่าผมมีเยอะแยะ คนที่แบบกำลังศึกษาอยู่ก็มีเยอะแยะ โอกาสจะทำผลกำไรหรือขาดทุนมันมีทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูไว้เป็นวิทยาทานแล้วกัน เรียกอย่างนี้แล้วกันเป็นพอร์ตสาธิตนะครับ ก็ในเดือนนี้นะครับ Robo ทำได้ลบ 2.62 ส่วนพอร์ตให้เงินทำงานลบ 3.23 เพราะฉะนั้น Robo ชนะแล้วครับ Robo ชนะครั้งแรกเลยนะครับในรอบ 4 เดือน 6 7 8 9 4 เดือนนี้ชนะครั้งแรกเรียบร้อยนะครับ ก็บวกไป 0.61% นะครับ ก็ ถือว่าดีเลยครับ เริ่มมีการชนะเกิดขึ้นแล้ว ก็เพราะว่าหุ้นไทยไม่ได้ลงนั่นแหละอย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ Robo นะครับ ตั้งแต่ต้นปีบวก 0.60% พอร์ตให้เงินทำงาน 7.36 พอร์ตให้เงินทำงานยังชนะอยู่นะครับ ถัดไปนะครับ ผลตอบแทนของกองทุนรวมนะครับ ก็เปรียบเทียบกับ benchmark นะครับ ส่วนแรกครับ ในส่วนของตราสารหนี้ KT Fix นะครับ ก็เทียบกับ benchmark แล้วชนะอยู่นิดหนึ่งนะครับ เห็นตัวเลข 0.7 นะ 0.07 กับ 0.06 บางคนบอก เอ้า ก็นี่มัน 0.00 มันมีคิดทศนิยมด้วยนะครับ ก็ให้เข้าใจแบบนั้นเนาะ ผมย่อมาเนาะก็เป็น overperform ครับ ถือว่าใช้ได้เนาะสำหรับ KT Fix 1 ปี 3 ปีนะครับ ในส่วนของอสังหาริมทรัพย์และโครงสร้างพื้นฐานนะครับ LH Prop Infra ขีด D เนาะ ก็ตัวนี้นะครับ เรียกว่า inline แล้วกัน ถือว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ใกล้เคียงกับ benchmark สุดๆ เรียกว่า inline แบบไม่มีเงื่อนไขนะครับ เรื่องของทองคำ SCB Gold Hedge นะครับ เนื่องจากเขาก็ลงตัว Spread Gold นะครับ ซึ่งมันก็เป็น LBMA Gold นั่นแหละนะครับ ก็เป็น Master Fund เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยออกมาใกล้เคียงกันมากก็ inline เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนของหุ้นต่างประเทศนะครับ UGQG กับ U China UGQG เนี่ยลบ 3.51 อันนี้ใกล้เคียงกับ MSCI ACWI หุ้นโลกเลย เพราะว่า UGQG ก็คือหุ้นโลก เพราะฉะนั้นตรงนี้ inline ใกล้กันมากนะครับ ส่วน U China ก็ดีกว่านิดนึง เพราะว่าเจอจีนมันติดลบน้อยกว่านะครับ ก็ทำให้ภาพรวมตรงนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็น overperform กับ inline นะครับ ทีนี้สิ่งที่อยากจะชี้ให้เห็นก็คือว่า ถ้าใครไปดูตัวพอร์ตเงินทำงานจะเห็นได้ว่า differentiate หรือว่า alpha ตรงนี้ มันเยอะมันกว้างมากบางทีเป็น 1% 2% ถ้าเป็นหุ้นนี่เป็น 10% นี่แหละครับเขาเรียกว่าความเสี่ยงความผันผวน tracking error แล้วก็ในเรื่องของความเรียกว่าการวิ่งหนีตัว benchmark นะครับ มันคือส่วนเบี่ยงเบนจาก benchmark ออกไป สิ่งนี้แหละครับมันทำให้พอร์ตของให้เงินทำงานเนี่ยมีโอกาสบวกได้เยอะ แล้วก็ติดลบได้เยอะ ซึ่งเดือนนี้เลือกที่จะติดลบเยอะนะครับ แต่เดือนก่อนๆเป็นไงเลือกที่จะบวกเยอะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้เข้าใจครับว่า Robo เนี่ยเขาลงตรงเนี้ยกองแต่ละกองของเขาที่เราเห็นนะครับเนี่ยตรงเนี้ยค่าตรงเนี้ยถือว่านิ่งมากและใกล้ benchmark มาก เพราะนั้นเราเหมือนกับ mindset ที่ว่าเราลงดัชนีนั่นแหละ เราลง benchmark นั่นแหละ ให้มันวิ่งไปตามนี้แหละนะครับ เพราะนั้นมันเหมาะกับใคร มันเหมาะกับคนที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก อย่าไปเอา tactic เยอะ อย่าไปเอาเทคนิคมาใส่เยอะ ไม่ต้องมานั่งดูว่าอันนี้จะขึ้นจะลง ไม่ต้องดูขนาดนั้น Robo เขาลงแบบเรียบง่ายให้กับเรานะครับ นี่ก็คือความหมายเนาะ แล้วก็สิ่งที่ผมพยายามจะบอกว่า เฮ้ย ใครที่แบบยังไม่มีไอเดียอะไรเลย Robo ช่วยได้จริงๆ สามารถทำให้เราลงทุนแบบเรียบง่ายแล้วได้เริ่มตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องรอนะครับ สามารถทำได้เลยนะ ส่วนภาพรวมครับก็ Robo เทียบกับ benchmark อันนี้ underperform เนาะอันนี้แพ้นะครับ แต่ถ้า Robo เทียบกับให้เงินทำงานอันนี้ชนะเยอะด้วยเหมือนกันนะ 0.61% เลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้สำหรับการผลตอบแทนแล้วก็ในเรื่องของ Robo ทั้งหมดนะครับ สิ่งที่อยากจะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังนะครับ ทีนี้เรามาคุยกันนิดนึงหลายคนบอกว่าเฮ้ย Robo มันเจ๋งจริงหรือเปล่า หรือมันไม่ work ซะแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าในอนาคตเนี่ยการลงทุนโดยใช้พวก Robo Advisor Robo Service พวกนี้มันจะเป็น norm นะครับ หรือว่าเป็น normal คือในอนาคตทุกคนคงต้องใช้อย่างเงี้ยนะครับ ผมพูดตามตรงว่าผมยังแอบห่วงอยู่เลยว่าผมทำอีกซีรีส์หนึ่งที่ชื่อว่า Diary นักวางแผนทางการเงินนะครับ คือหลายคนคงอยากได้รับนักวางแผนไปช่วยวางแผนแหละนะ แต่ว่าต้องยอมรับก่อนอย่างหนึ่งว่าหลายๆคนไม่ได้มีทุนทรัพย์มาจ้าง ไม่ได้มีความสามารถที่จะมาคุยกับนักวางแผนทางการเงินจริงๆ เพราะว่าเวลาคุยกันมันคือคุยแบบ deep detail มันคือการสัมภาษณ์มันคือการแบบหาเลยว่าเฮ้ยเราจะลงทุนอะไรดียังไงดีนะครับ แต่ว่าเฮ้ย Robo มาช่วยโดยที่เราแบบไม่ต้องคุยกับใครอ่ะแล้วก็ถ้าลงทุนแล้วมันได้ดีอ่ะก็เอาเหมือนกันใช่ป่ะนะครับคือได้แบบ 5% 6% ต่อปี โดยที่เราไม่ต้องมายุ่งอะไรเลยอ่ะให้ Robo จัดการเอาไหม เอา <laughs> เอานะครับ แต่ก็อย่างว่าครับ SCB ก็บอกอยู่ว่าปีนี้ยังไม่คิดค่าธรรมเนียมนะ แต่ปีหน้าไม่แน่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันครับว่าค่าธรรมเนียมว่าจะคิดอย่างไรเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะไม่แน่ใจเหมือนกัน อย่าง Odini นะครับก็มีมันก็มีค่าธรรมเนียม แต่ว่าเขาก็ยกเว้นเหมือนกัน 20 บาทต่อเดือนนะครับ fix ไปก็ปีหนึ่งก็ร้อยเท่าไหร่240 บาทเนาะแต่ก็จะมีอีกเจ้าอื่นๆนะครับมีมากมายที่ใช้ Robo เข้ามาช่วยคัดกรองและ Finnomena ก็เหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าอื่นๆเขาก็เริ่มเอาพวก Robo เอาพวกหุ่นยนต์เอาพวก AI เนี่ยมาช่วยคัดเลือกกองทุนช่วยทำแผนครับแล้วก็ช่วยทำแผนเรื่องของการ auto rebalancing ทำให้เราชีวิตง่ายขึ้น ง่ายจริงไหมผมว่าง่ายมากเลยผมลงทุนมา Robo ก็แค่ตั้งเตือนไว้ใน reminder ครับวันที่15ทุกวันที่15ช่วยกรุณาโอนตังเข้าไปซื้อด้วยแค่นั้นเองกดไปกดซื้อครับเพราะว่าผมมักจะลืมใช่ไหมมีลืมไปครั้งหนึ่งจำได้เนาะคือมันง่ายมากครับยิ่งถ้าเกิดใครทำให้ตัด auto ทุกๆวันที่1ของเดือนไปอ่ะยิ่งง่ายเลยคือเหมือนปล่อยลืมอ่ะโอนเงินเข้าไปตัดโอนเงินเข้าไปตัดลงทุนให้ในอนาคตมันจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับก็ ลองศึกษากันดูครับว่าเป็นอย่างไรเนาะจริงๆเนี่ยมีเพื่อนๆถามมาว่าเฮ้ยอยากให้รีวิวของอะไรของ TMB ใช่ไหม TMB Wealth อะไรสักอย่างของจิตตะนะครับของ K Plus ชื่ออะไรนะ K Wealth K อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับก็จริงๆก็อยากทำอยู่เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับถ้าเกิดทำได้เดี๋ยวผมทำให้หลายๆเจ้ามาเทียบกันก็ได้ลงทุนเองจริงๆแล้วก็มาเทียบให้ดูแล้วกันเนาะก็ขอบคุณไอเดียจากทุกๆคนด้วยเพราะว่าช่วยคิดคอนเทนต์ช่วยอะไรกันมากมายก็เกิดจากความอยากดูนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับสำหรับ Robo จะพาฉันรวยใน EP ที่ 10 นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะว่าการมาลง Robo ให้ดูเนี่ยจะได้เข้าใจกันมาเลยผมลงทุนจริงๆให้เห็นจริงๆว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรเป็นอย่างไรนะครับก็ฝากไว้ครับใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไดอารี่การเงินทุกช่องทางครับ Facebook Fanpage และกลุ่ม LINE Group นะครับเราก็มี Instagram นะครับไปติดตามไปด้วย YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ขอบคุณกำลังใจครับตอนนี้ 30,000 Subscriber ใน Facebook ก็อีก 12,000 13,000 14,000 แถวๆ 14,000 แล้วนะใน LINE ก็ประมาณ 1,300 400 คนนะครับในกลุ่ม Facebook อีกประมาณ 600 คนต้องขอบคุณจริงๆครับที่ช่วยสนับสนุนอะตอมไดอารี่การเงินนะครับก็ทำให้ทุกวันนี้เริ่มมีคนรู้จักขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวในอนาคตจะมีไป collab กับช่องต่างๆแล้วด้วยนะครับก็ ฝากเป็นกำลังใจให้อะตอมไดอารี่การเงินด้วยนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับเราเดี๋ยวเจอกันใน EP ถัดๆไปเนาะไดอารี่การเงินขอลาไปก่อนสวัสดีครับ